เออเนี่ยไปกันได้ยังเนี่ยมันจะมืดค่ำซะก่อนนะดิ
ใช่แล้วเรารีบไปกันแต่โคตรหนักเลย
พวกนายไปกันก่อนเลยนะจะขอดูรถแป๊บนึง
กูลงดูรถอะไรล่ะรีบไปเถอะ
แล้วบอลเดี๋ยวไม่ทันหรอก
เฮ้ยอย่างนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ย่าฉันบอกแล้วให้จองแต่อาทิตย์ที่แล้ว
รู้แล้วนะไอ้ดอมไปหาอะไรแดกเลยสิไอ้สัตว์นี่
จ้า
ตรงนี้ชิปเป็นไงบ้างล่ะ อันรักษาอยู่ห้อง ICU เหมือนเดิม เนี่ยอาปาฉันแค่ถามไปงั้นแหละ ฉันไปสูบบุหรี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันมาโอเคโอเค นี่ดอมยังไม่มาอยู่นะเนี่ยหิวแล้วนะเนี่ย มาตามมันดีไหมฮะยังไม่มาสักทีเนี่ยก็ลามไปดูที่รถเอา บอล เชี่ย
ที่นี่ก็เป็นยามมาหลายปีแล้วต้องมาตรวจตาเนี่ยกะดึกกะเช้าโอ้โหแม่งให้กูตรวจคนเดียวเลยแม่งเอ้ย โรงเรียนก็มีแค่
อ๋อมันก็เริ่มกันไปแบบบลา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 
ครูแม่งก็แพร่มอะไรของมันไม่รู้ เฮ้ย ครูนี่
โอเคแล้วเรียนสอนมีแค่นี้แหละไปละหมดบทกูสักที ครูสอนแม่งโคตรน่าเบื่อเลยแม่งบลาบลาบลาทั้งคลิปเลย โอ้โห ฉันก็ว่าแล้วว่านายต้องเห็นด้วย นี่ เราลองไปห้องนั้นดูไหมที่เขาก็ชอบเล่ากันอยู่เนี่ย
เฮ้ยมึงจะไปจริงดิไอ้เหี้ยห้องนั้นอะแม่งเรื่องเหี้ยน่ากลัวอะไรก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะแล้วมึงได้บอกคนอื่นป่าวว่ามึงอะเอายาไปซ่อนไว้ตรงนั้นอะ
เอากูกลัวยาไปซ่อนแล้วกูจะบอกทำไมเราเจอกันแล้วกัน
เฮ้อ
แหมแม่งมาช้าจังวะ โอ้ยว่าจะมาแล้วนี่ เรารีบไปเถอะโอ้ยเดี๋ยวคนไม่เห็นเข้า รีบไปเลย เอ๊ะแล้วเรื่องการตายของภารโรงป่ะ การตายแบบปริศนาที่บอกว่า ตายแบบไม่มีบาดแผล คุณหมอก็ตรวจพบไม่เจอว่าสรุปเขาเป็นอะไรกันแน่ ฉันนี่โคตรสงสัยจริงๆเลยว่ามันเกิดอะไรกันแน่
เชี่ย อะไรวะ
อืม อะไรวะเนี่ย ไปต้องรีบหายาให้เจอแล้ว โอ้ย นี่มันก็จะใกล้วันที่คุณครูมาตรวจเวรแล้วต้องรีบหายา ในห้องน้ำนี้ โอ้ยต้องรีบแล้ว โอเค ไปในที่สุดก็เจอ
มันอยู่ไหนของมันวะ
ได้ยาแล้วกลับบ้านเราดีกว่า เอ้ย เสียงอะไรวะ มันเป็นอย่างของมันวะ มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็เล่าให้กูฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันจะผี ผีมาบ้าบ้า
นี่ ผีที่มึงเจอในหน้าตาไงวะ หรือว่ามันทำให้เอ็งตกใจได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ น่าแปลกใจนะเนี่ย แล้วมันจะวนเวียนอยู่แถวนี้หรือเปล่า ฮะทำไมเงียบไปล่ะ นี่ เอ้า จู่ๆก็เงียบ เป็นไรวะ
เจอแต่เหี้ยไม่รู้
สวัสดี นี่คือเรื่องราวของฉัน ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ สิ่งแปลกๆในโรงเรียน ซึ่งมันเกินที่จะเข้าใจ สวัสดี ฉันชื่ออแมนดา ฉันมาอยู่โรงเรียนนี้ได้5 ปีแล้วแหละ นี่คือปีสุดท้ายของชีวิตฉัน ฉันไม่เคยชอบโรงเรียนนี้เลย แต่เป็นโรงเรียนที่พ่อ มาฝากฉันไว้ ที่นี่ ก็เหมือนรวมเด็ก ที่มีปัญหากับครอบครัว และมีคดียุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือ คดีการทะเลาะวิวาทและใช้ความรุนแรง
เฮ้ย มึงรู้เปล่าวะ เมื่อวานเนี่ยโคตรเด็ดเลยเว้ยใน Discord อ่ะมึงดูยัง
เด็กพวกนี้ก็จะถูกขังไว้ที่โรงเรียน
เฮ้ยไงวะ
อะ
นี้
ช่วยแชร์มาหน่อยด้วย
ไม่ดูเหรอ่ะเดี๋ยวกูส่งให้ดูเฮ้ย
เออส่งให้กูดูด้วย
ดูท่าเจ้าของหนังสือนี้ไม่มาเลย งั้นวางไว้ตรงนี้ก่อน ฉันขอเอาลงไปกินข้าวก่อนแล้วกัน อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
ไอ้ ดูท่าคดีจะร้ายแรงนะ โอ้ย โอ้ยหนังสือดูหนังสือดิ
นี่จ่าครับ ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะครับแต่ที่นี่
อ่าได้แล้วจ่าพิชิตแปลกๆจริงด้วยอ่ะผู้หญิงคนนี้โดนทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงเลยแหละ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
น่าสงสารจริงๆเชียว
คุณตำรวจคะ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะเนี่ย
เอ้ยเธออะออกไปได้แล้ว
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะถึงได้มาบุกบ้องขนาดนี้
ก็มีคดีนะสิ ผู้หญิงคนนี้ถูกฆ่าข่มขืน เธอเองเนี่ยก็รีบออกไปได้แล้ว
ค่ะ เกิดแล้วไง